ปลูกหล่อฮังก๊วย ปลูกในที่ราบของไทยได้ แต่ต้องเข้าใจนิสัยของหล่อฮังก๊วยก่อนค่ะ เพราะมันเป็นไม้เถาที่มีความเฉพาะตัวมาก แต่ไม่ได้ยากค่ะ คือระบายอากาศดี แดดจัดแต่ไม่ร้อนเกิน สามสิบห้า องศาเซลเซียส หล่อฮังก๊วยชอบอากาศ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง องศา ถ้าเกิน สามสิบห้า องศาเซลเซียสบ่อย ดอกจะไม่ติดผลหรือติดน้อย ถ้าอยู่ภาคกลางหรืออีสานแนะนำปลูกช่วงปลายฝน กันยายนถึงตุลาคม ใช้ดินร่วนระบายน้ำดี ไม่ชอบดินเหนียวหรือแฉะ รากจะเน่าเร็วมาก รดน้ำวันละครั้งหรือสองวันครั้งก็พอไม่ให้ขัง ปลูกช่วงปลายฝนพอเข้าหน้าหนาวจะเริ่มออกดอก ต้องมีค้างให้เลื้อยสูง หนึ่งจุดห้าถึงสอง เมตร ถ้าไม่มีค้างจะไม่ออกดอกหรือติดผลยาก ปกติออกผลปีละครั้ง ถ้าเริ่มเพาะเมล็ดเดือนตุลาคม จะให้ผลช่วงพฤษภาคมถึงมิถุนายนปีถัดไป ดอกเพศผู้และเพศเมียแยกอยู่คนละต้น ต้องผสมเกสรด้วยมือเพื่อเพิ่มอัตราติดผล ถ้าอยากให้ติดลูกดี ผสมเกสรด้วยมือช่วยหน่อยค่ะ หล่อฮังก๊วยชอบร่มบางๆ พรางแสง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จะติดผลดีกว่า ช่วงออกดอกห้ามรดน้ำแรง ถ้าอยากได้ผลใหญ่ให้คัดเหลือต่อต้นไม่เกิน สามสิบ ลูกค่ะ